ตำป่าจ้าพี่น้อง มา มาจ้า มากินตำป่านำยายรีแซ่บๆ พี่น้อง หัวหอยเน้นๆ เลยจ้ะ เผ็ดๆ ส้มๆ น้ำลายแตกพี่น้อง เม็ดกระถินแจไว้บักหลายพี่น้อง สะตอก็อ่อนๆ กรอบๆ พอดีเลย กระเทียมโทนดองเนี่ยมักพี่น้อง ตำใส่หอยใส่หน่อไม้เนาะจ้ะ ยายรี บ้านยายรีก็สิเอิ้นว่าตำป่า ยายรีบ่ใส่ถั่ว ผักบุ้งก็กรอบคัก ยายรีปลูกไว้บ่อหลังบ้านจ้ะ ผักบุ้งแก้ว เชอรี่สีทองจ้ะ กรอบๆ พี่น้อง เสียดายกินผู้เดียวเนาะ บ่มีหมู่พี่น้อง สะตอก็อ่อนพอดีเลย แซ่บคักจ้ะ ยายรีก็รบกวนเวลาพี่น้องส่ำนี้จ้ะ เจอกันใหม่ แซ่บๆ นำกันจ้า